ย่างนมครับ ย่างนมครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ย เหลืองๆ เลย ไปกินกันครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เลยเนี่ย มาครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ อุ้ย ฮ้อนๆ เลยเด้ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ย่างนมเด้อ เดี๋ยวต้องเอาทางนี้ลง เดี๋ยวครับ วานกินอยู่ในกรงเลยพี่น้อง มุมนี้เนาะ เฮ้ย เอา อึ๊บ พี่น้องเอ้ย นมย่าง ขออนุญาตซอยก่อนเด้อ โอ้ เหมือนเดิมครับพี่น้องครับเนี่ย ไอออกทวนๆ เลยเด้อเนี่ย ยำแหลกบ่น้อยเนาะ ตอนนี้แท้ ย่างหอมๆ เลยครับพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ มาครับพี่น้องครับ นี่กับแจ่วขมๆ นะครับเบิ่งนี่ มา เบิ่งพี่ อุ้ย ฮ้อนเลยเด้อ หอม ครับ พี่น้องเอ้ย ย่างพอดีครับ กินข้าวแต่เช้าเลยก็ฝืดคอกันพี่น้องเอ้ย กรุบๆ เลย แข็งอ่อน จริงแล้วเนี่ยนมเนี่ยเขาสิบ่ย่างโดนหรอกผมว่า กามโยกเลย ไม่ได้เหนียวเลยพี่น้อง แต่ มันรู้สึกว่า คันเฮาย่างไฟอ่อนแล้วมันสิมีความแน่นขึ้นมา แต่มันก็ยังกรอบอยู่ เผ็ดตัวละ นี่พี่น้องมึง ตอนนี้ง่ายไปค่ำกันนะ เหลืองๆเลย หอม โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แหละว่าพนว่าส่วนที่แซ่บมึง นี่ เอา ลองเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าเรา แซ่บ หอม ฟังเสียงนกเขาพี่น้อง หอม แซ่บ นอกจากย่างแล้วมีเมนูอย่างอีกพี่น้องนม มันเหลือตอนนี้ กินบ่หมดดอก ผมสั่งมา 2 โล กินโลหนึ่ง จ่งไว้ตากล้องโลหนึ่ง แซ่บ มาครับพี่น้องครับนี่ เอาแล้วครับ เสือบ่าวหนง เสือคลุกฝุ่นเพิ่นว่าเนาะครับ โอ้ ซิมแล้วว่าหั่นแซ่บครับพี่น้องครับ ขอจักหน่อยนะเด้อ ใส่ตอนใหญ่บ่ได้เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมคัก หอมเป็นหอมเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่มันมีความแก่นๆ แข็งๆ แทรกกับเนื้อนี่พี่น้องเอ้ย นี่พุ้นน่ะ สุดยอดเลย นี่ มาเด้อ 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 ผู้ใดมาทันก็ทันนะครับเด้อ บ่ทันหมดหนีจากเด้อนี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้องครับ ของแซ่บ มื้อนี้พี่น้องว่ากินแต่ดิบหลายเนาะครับ มื้อนี้เอาสุกให้เบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ เสือร้องไห้ครับพี่น้องครับ คักขนาด คักขนาด บ่แซ่บไปหาหมอเลยมื้อนี้ เดี๋ยวซอยเผื่อเพิ่นไว้นำ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาด คักหลายๆ มากับแจ่วเด้อมื้อนี้ มะระจักหน่อยเนาะครับ เอา กินกับข้าวกันนะ จักสองสามคำกันนะ มะระนี่ก็กรอบดีเลยว่ะ แดดส่องหน้า ขอใบนะ คุยกันนะ ยำที่ยำถืกพริก ถืกข้าวคั่วนะครับ โอ้ หอมเลย หอมๆ เผ็ดๆ มันขนาด ใส่กับแจ่วขมก็แซ่บ สมใจอยากเลยพี่น้องเอ้ย เสือคลุกฝุ่น แซ่บ